นี่มึงตายแล้วเหรอ
เออ เฮีย ไม่เอาน่ะมึง ถือซะว่าแม่งทำบุญมาร่วมกันแค่นี้
โถอีแน็ก ตอนมึงเลิกกับพี่โจครั้งแรกมึงก็พูดอย่างนี้ค่ะ
แม่ ตอน
โอ้ยหยุด
เจอเจอนะเจอนะ
หยุดอืม พอเลยมึงมึงดูหน้ามัน เล่นกับมึงไหมเนี่ย ฮะ ฮะ
ไม่อยากเลิกกับการเลยอ่ะ
เอ้า ก็มึงเองไม่ใช่หรอที่เป็นคนบอกเลิกเขาอะ
ก็ไม่ได้อยากเลิกจริงนี่หว่า
แต่การก็ไม่ได้มีความสุขที่อยู่กับมึงนี่ แล้วมึงจะคบกันไปทำไม มึงคิดดีๆเพื่อน ถ้าคนมันจะรักกันจริงอ่ะ เขาคงเปิดเรื่องของมึงแล้วก็คงไม่ได้ปล่อยให้มึงรอหรอกเว้ย
แต่กูว่า แม่งยากจริงๆว่ะ พวกปากแจ๋วในโซเชียลแม่งเยอะอะ ดีแต่ตัดสินคนอื่น
ในโชคร้ายก็มีโชคดีนะมึง กูว่าเอพาร์แม่งมีกลิ่นแปลกๆว่ะ แบบ วงในบอกมาว่าสัญญาแม่งไม่เป็นธรรม มีให้รับแขกนอกรอบด้วยนะ
แล้วเขาไม่แจ้งความกันเหรอมึง
หัวแม่งใหญ่จะตาย เอพาร์เป็นแค่สาขาบอลูกมันนะมึงที่เหลือแม่งมีเป็นล้าน
แล้วงี้การจะเป็นไงวะ
เห็นว่าเป็นเอกไม่ต่อสัญญาว่ะ อืม ลูกค้าคงไม่อยากได้นางเอกที่มีข่าว
มึงคบกูทั้งนั้นเลยอะ
โอ้ยคิด มึงก็เลิกโทษตัวเองเว้ย ตอนที่รักกันอ่ะพวกมึงแม่งก็รักกันทั้งคู่ไม่ใช่เหรอวะ เรื่องความรักมันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกเว้ย กูรู้มึงทำได้เพื่อน
มึงลองโทษคนอื่นก่อนก็ได้นะเว้ย
อืม <laughs> ใครสั่งใครสอนมึงให้พูดแบบนี้
ชาวเน็ตอะ
โอ้โห คิดน้อยของกู
โธ่อีควายเนาะ
ทำไมมันเป็นอะไรฮะ
กูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีการนะมึง
แล้วก่อนหน้านี้มึงอยู่ยังไง มึงไม่มีเขา แล้วยังไง มึงแค่อยู่กับตัวเอง
อืม มึงตอนกูมีการอะกูมีความสุขทุกวันเลยนะเว้ย ชีวิตกูดีขึ้นทุกวันเลยอะ แล้ว การเขาไม่มีความสุขจริงเหรอมึง คือ กูไม่ต้องเป็นแฟนเขาก็ได้มึง กูกูเป็นอะไรก็ได้อะ แต่ขอแค่ กูได้เห็นว่าเขา สบายดีก็พอแล้วอะ
มึงแม่ง แมนเชี่ย
จดหมายไงคิด Apple ไง มึงก็ส่งกำลังใจให้เขาผ่าน Apple ก็ได้นี่
เออ เอาดิ
Apple